Test ส่งปั๊ม Cat 140G นะครับผมปั๊มชาร์จ นี่เราตีเป็นแรงดันต่ำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้นะครับ เดี๋ยวปั๊มใหญ่ เราจะ test ให้แค่250นะครับเพราะว่าวาล์วจะตัดจุดสร้อย250นะครับผมติดเครื่องเลยครับผม ปั๊มชาร์จก่อนปั๊มชาร์จก่อน ชาร์จก่อนปั๊มชาร์จก่อน เอานี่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 ตัวนี้ เอาเลยนะ เกียร์อะไร ได้นะครับ50 60ได้นะครับผม80ก็ยังได้นะครับ ได้เบามา50ก็ได้ เบาไปตั้ง50ก็ได้นี่ปั๊มชาร์จได้อยู่นะครับผม เลยไปหน่อยได้ไหมเอาเลยไปได้ไหม ได้เลยไปถึงเลย80ไปได้ไหม ได้อยู่นะครับปั๊มชาร์จได้อยู่นะครับเราเบาลงมา40 50ก็ได้ เบามา50ก็ได้เบา50ให้นะครับผม เอา test ปั๊มตอนหน้าให้ครับผมเกียร์ไหน เอาเกียร์นี้นะครับผม250สวยครับผมพอครับผมเบาลงมาครับผม ขออีกรอบครับผม โอเคครับ250สบายๆนะครับผมปั๊มชาร์จนิ่งดีนะครับนี่อย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม ส่งงานปั๊ม 140G ครับผม